สวัสดีค่ะพี่วิกกี้นะคะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าตอนนี้นะคะ คนที่เราคิดถึงเขาอยากจะบอกอะไรเรา วันนี้ก็มีให้เลือกนะคะ เป็นอันนี้เป็นสี เอาเป็นสีอะไรดี อันนี้เป็นสีเหลืองใสนะคะ สีเหลืองอ่อนแล้วก็สีฟ้าแล้วกันนะคะ1 2 3ค่ะ เลือกเสร็จแล้วไปรับฟังได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะในการดูไพ่ของพี่วิกกี้นะคะ ด้วยความที่พี่วิกกี้นะคะ เรียนในเรื่องโหราศาสตร์ แล้วก็เชื่อว่าการที่ไพ่ก็คือไพ่นะคะ ไม่ขอบอกในเรื่องของราศีลัคนา เพราะหลายท่านยังไม่รู้จักเลยว่าลัคนากับราศีเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าบอกว่าเป็นคนลัคนาราศีกุมอย่างเงี้ยนะคะทั้งลัคและราศีนะคะ โดนไปแล้วประมาณ6คนนะคะ คือแล้วการบอกธาตุเนี่ยถ้าบอกไฟดินลมน้ำเนี่ยโดนไปแล้ว12ราศีนะคะ ฉะนั้นพี่วิกกี้เชื่อว่าคนที่มาเปิดไพ่ใบกลุ่มนี้กองนี้แล้วคุณเป็นคนที่ ใช่ก็คือใช่นะคะ ไม่จำเป็นต้องอิงในส่วนของลัคนาราศี เพราะคุณรู้ไหมว่าลัคนากับราศีนั้นไม่เหมือนกันนะคะ และถ้าบอกไฟดินลมน้ำบางทีบอกไปเนี่ยเกือบหมดละนะคะ โอเคมาดู ท่านแรกนะคะ สีเหลืองค่ะ มาดูว่าตอนนี้นะคะ คนรักของคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ความรักของเขากับคุณในตอนนี้เป็นเช่นไรนะคะ โอเค ใบแรกเลยนะคะ โอ้สมการความรักของ ท่านที่เลือก ขวดสีเหลืองขุ่นเนี่ยนะคะ ตอนนี้น่าจะอยู่ในภาวะที่แปรปรวนนะคะ เบื่อหน่าย หรือเลือกที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว หรือบางท่านนะคะ บล็อกไปแล้วก็ลังเลอยากจะปลดบล็อกนะคะ บางท่านก็ไม่ได้บล็อกแต่ไม่คุยนะคะ แต่ถามว่า ว้าวุ่นใจไหมว้าวุ่นใจแน่นอนนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยว้าวุ่นใจแน่นอนนะคะ แล้วหลายท่านก็จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ อันนี้ไม่ดูไพ่กลับหัวนะคะ ทั้งหมดจะต้องเป็น ด้านนี้นะคะ โอเค สำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเนี่ย ยังคิดถึงนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะติดต่อหาคุณนะคะ อยากดูแลคุณ อยากให้คุณมีความสุขนะคะ อยากทำให้มันดีที่สุด หรือเขากำลังรู้สึกผิดนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ เขา ไม่ได้เห็นเขายุ่ง เห็นเขามีความสุขดี หรือว่าเห็นเขาทำงานประสบความสำเร็จอะไรก็ตามเป็นฉากหน้าทั้งนั้น เพราะจริงๆแล้วเบื้องหลังเนี่ยนะคะ คือเขาไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนเขาสูญเสียอะไรบางอย่างที่มีคุณค่าในชีวิตของเขาไป นะคะ อ่ะ มาดูว่า แล้วเขาเนี่ยจะ take action อย่างไรต่อไปนะคะ สำหรับ ไพ่กองที่1นะคะ ดูว่าเขามีการ take action อย่างไรนะคะ เขาจะมาง้อไหม ดูเหมือนว่านะคะ ดูเหมือนว่านะคะ เขาเนี่ย ตั้งใจแล้วล่ะว่าเขาจะมาง้อ แต่มันเป็นบางครั้งเป็นบางอารมณ์ คืออาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเกิดโปรเจกต์ว่าเดี๋ยวอยากไปง้อ แต่ว่าพอสักพักนึงก็คิดในใจว่า เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ใจจริงเขาก็คิดที่จะมีคู่ ใจจริงนะคะ เขาก็คิดที่จะ คบกับคุณจริงจังนะคะ แต่นั่นแหละเขายังไม่ไปนะไม่มานะคะ ยังไม่มาได้แค่คิดนะคะ เพราะอะไร เพราะเรื่องอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราคิดว่านะคะ มันน่าจะเป็นเพราะว่า คือเขาเนี่ยคิดว่าการปรึกษาหลายคนละนะคะ ปรึกษาหลายคนแล้วเรื่องนี้ว่า มันหลายครั้งละที่เราเนี่ยทะเลาะกันหรือว่าเหตุผลแบบนี้นะคะ ทำให้คิดว่ามันไม่น่าจะไปกันได้นะคะ เขาเนี่ยคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่รักสบายนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีความสุขเป็นพวกสุขนิยม แต่เขาเป็นคนทำงานหรือว่าความคิดของคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงข้ามกันนะคะ อ่ะ มาดูว่า เขามีความในนะคะ เป็นเพลงนะคะ เป็นการ์ดนะคะ พี่วิกกี้ทำการ์ดเองว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในการ์ดนี้นะคะ อ่ะ อันแรกนะคะ การ์ดแรกที่เขาจะบอกคุณ นะคะ อ๋อ รอยยิ้มนะคะ คิดถึงรอยยิ้มของเธอจังนะคะ แสดงว่าเขาก็ยังไง ปรึกษาคนนู้นคนนี้ความรักนี่มันเป็นไปไม่ได้หรอก เขาก็อยากจะขอวัดดวงดูตัวเองสักพักนะคะ เธอคือทุกอย่างไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ฉันจะตามไป ในใจเป็นไงคิดจะไปง้อคิดถึงอยู่นะคะคิดถึงอยู่นะคะถึงจะบาดเจ็บล้มตายขนาดไหนนะคะ เขาเศร้าใจมากโปรดเถิดที่รักทำไมรักฉันจึงต้องช้ำใจนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะการ์ดความ สู่กลางใจเธอค่ะไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหนจะไกลแสนไกลแค่ไหนฉันก็จะไปหาเธอเห็นไหมคะแสดงว่าเขาน่าจะมาง้อแต่ตอนนี้นะคะทั้งอีโก้แล้วก็ทั้งความเป็นอีโก้แล้วความเจ็บช้ำมันเยอะมากเขาอาจจะ save ตัวเองนะคะไม่อยากที่จะกลับ มาเสียใจอีกรอบก็เป็นได้นะคะ ไงพลังงานของท่านกองที่หนึ่งนะคะมาดูอีกไพ่หนึ่งแล้วกันนะคะ เงียบเสียงหน่อยนะคะลูกสาว อยู่ด้วยนะคะ มาดูว่าเป็นยังไงต่อไปอะ ตอนนี้คุณแล้วกันมาดูพลังงานของคุณกันบ้างนะคะ พลังงานของคุณนะคะผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ รู้สึกว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานของคุณโอ้โห หนึ่งใบสุดท้ายนะคะ พลังงานของคนกองที่หนึ่งตอนนี้ที่ฉันบอกได้เลยว่าคุณเศร้ามากเหมือนคุณสูญเสียสิ่งที่สำคัญถ้าเขาไม่ง้อฉันจะไปง้อเองแล้วนะ แต่มันเหตุผลมันเกิดจากอะไร คุณเป็นคนที่มีความ เป็นจากที่บอกเป็นคนที่รักความสุขนิยมรักสบายและเป็นคนที่ดื้อเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้อาจจะถามว่าคิดปรับปรุงตัวเองไหมเพราะว่ารู้ข้อเสียของตัวเองแล้วนะคะก่อนไปง้อเขา คิดจะปรับปรุงหรือเปล่านะคะที่เขาขอเนี่ยให้คุณปรับปรุงคือคุณเนี่ยยังปรับปรุงตัวเองไม่ได้ไงคุณยังเป็นเหมือนเดิมนะคะคุณก็เลยยังไม่กล้าที่จะไปง้อเขานะคะคือเดี๋ยวกลับมาก็เหมือนเดิมต่างฝ่ายต่างรู้ตัวแล้วกันนะคะกองที่หนึ่งว่า เราเหมือนเดิมเธอเหมือนเดิมฉันเหมือนเดิมเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย นะคะแล้วเดี๋ยวจะมาง้อกันก็ตอนต่อเมื่อที่อารมณ์มันเย็นลงแล้วก็ความ เราดีขึ้นเธอดีขึ้นนะคะแต่ว่าดิฉันคิดว่ามาง้อแน่นอนสำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมาดูไพ่กองที่สองกันค่ะไพ่กองที่สองนะคะ เอาสำรับนี้มาดูแล้วกันนะคะ คนที่เลือกสีฟ้านะคะสีเหลืองขุ่นกับสีเหลืองใสใช่ไหมคะ <laughs> พอดีนึกไม่ออกนะคะก็ตามนี้เลยแล้วกันนะคะไม่อยากตกแต่งวิดีโอนะจ๊ะ มาดูนะคะ ว่ากองที่สองตอนนี้ ความรักเป็นอย่างไรเขาเป็นอย่างไรคะตอนนี้นะคะ โอ้โหตอนนี้เขารู้สึกว่า มัน อีกใบหนึ่งนะคะอีกใบหนึ่ง ถ้าความรักครั้งนี้นะคะมีปัญหาอยู่นะคะมีปัญหาอยู่ เขาก็รู้สึกว่า เขาออกจากความสัมพันธ์นะคะใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากตัดจบมันซะเลยนะคะ เขาเสียใจไหมถามว่าเขาเสียใจไหมเสียใจสิคะ นะคะเสียใจนะคะที่เขาต้องทิ้ง Five of Cup ของ สำรับนี้นะคะที่ต้องทิ้งความรักนะคะที่ต้องสูญเสีย Four of Cup นะคะต้องทิ้งสิ่งที่ทุ่มเทสิ่งที่ลงกายลงใจไปทั้งชีวิตแต่เขาคิดว่าเขาจะแข็งใจฉันจะไปให้ได้ฉันจะเริ่มจริงจังทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเขาไปแบบหน้ามืดตามัวเลยนะคะ อ่ะแล้วยังไงต่อนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีความรักให้คุณเชียวนะคะเขามีความรักความภักดีให้กับคุณเลย แต่ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ย มันเยอะมากแล้วน่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของการปรับตัวเรื่องของฐานะเรื่องของการใช้ชีวิตหลายๆเรื่องนะคะทำให้ตอนนี้เขาอุ้มคุณไว้ไม่ไหวเขาเลยตัดสินใจเดินออกไปนะคะ เดินออกไปน่าจะเป็นเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ชีวิตนะคะการทำงาน ความไกลได้ไหมความไกลก็ได้นะคะตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะแยกกันอยู่นานนะคะแล้วก็มันแบบ มันยังไงเดียคือหมายถึงว่ามันยังปรับตัวไม่ได้มันจะปรับจูนกันไม่ได้อ่ะงั้นฉันไปแล้วกันฉันตัดจบนะคราวนี้ เอามาดูซิว่าเขาตัดจบแล้วจริงไหม สำหรับนี้สามารถบอกคนกองที่2ได้ไหมคะว่าเขาตัดจบจากคนกองที่2แล้วจริงหรือเปล่านะคะให้ไพ่ Oracle บอกแล้วกันนะคะ มาดูซิ ไพ่ Oracle นะคะ อ่ะ เขาตัดจบแล้วในใจเขาเนี่ยเขาทำได้จริงเหมือนที่พูดไหมคะ เขาแอบส่องคุณอยู่แอบสอดส่องและกังวลด้วยค่ะกังวลกลัวคนมีคนใหม่แน่นอนปัญหาคือความเรื่องของการเงินเรื่องของการใช้ชีวิตความถูกต้อง และก็การเดินทางการทำงานแน่นอนนะคะปัญหามันเกิดขึ้นจากระยะทางนะคะ และบางรายอาจจะเกิดจากการที่ผู้ใหญ่นะคะคาดหวังให้แต่งงานแต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมหรือเปล่านะคะ มันเลยไม่มีทางไปเขายังไม่พร้อมเรื่องเงินในเรื่องของการแต่งงานเป็นไปได้นะคะ ยังไม่พร้อมเรื่องของการแต่งฉันยังไม่ได้เตรียมตรงนี้เลยฉันไม่พร้อมพ่อแม่เธอเร่งรัดหรือว่าตอนนี้อีกฝ่ายหนึ่งมีอายุมากแล้วฉันเริ่มมีแก่แล้วแกไม่แต่งกับฉันได้ไงแต่งฉันต้องแต่งงานใหญ่นะ ฉันจะแบบว่ามาแบบ แบบ แอบแอบข้างบ้านไม่ได้นะคือพ่อแม่ฉันก็ไม่ยอมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่า เขาจะมา ง้อมาแต่งงานนะคะมาทำให้คุณเป็นนางฟ้ามาทำให้สมกับที่คุณรอคอยหรือเปล่าสำหรับกองที่2นี่ฉันว่าได้แต่งงานหรืออยากมีคอมมิตนะคะอยากมาตกลงเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยให้มันชัดเจนไปสักทีสิ อยู่ไกลก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ เขาคิดไปถึงความ perfect ค่ะ คือของแบบนี้มันจะทำลวกๆไม่ได้ถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยยังทำไม่ได้นะคะสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขากังวลมันจะกลายเป็นผลเสียต่อเราทั้งคู่นะคะ โหคนนี้เอาจริงเหรอเนี่ย โอ้ย ฉันกลัวเขาจะเป็น strength จริงนะสิ เขาเครียดนะคะเนี่ยคือเขาคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะไม่ใช่เรื่องจะมาเล่นกันได้นะ เขาถึงได้ strength ก็คือเขาทำไม่ได้เขาไม่มีความสามารถเขาก็ตัดจบดีกว่า นั่นเองนะคะมาดูว่าตอนนี้ความในใจของเขาเป็นอย่างไร เธอไม่ยอมปล่อยหรือฉันไม่ยอมไปมันจบไปแล้วคือเขา แค่เธอมันเป็นไปไม่ได้คือเขาทำให้เธอไม่ได้จริงๆเขาปฏิเสธความสัมพันธ์นี้นะคะคนกองที่2พลังงานแห่งความจริงถ้าคุณไม่รับไม่เป็นไรนะคะให้ปิดแล้วออกไปเลยนะคะแต่ดิฉันยอมรับว่าบางครั้งการที่เราหยิบเรื่องดีๆไว้ใกล้ตัวมันฟังแล้วชื่นใจแต่เราอยู่กับมันได้ไม่เกิน 2-3 วันเราก็จะรู้ว่าความจริงคืออะไรนะคะ อ่ะ อีกอันนึงกลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเขาฝากบอกมาอย่างนี้ค่ะอีกอันนึงนะคะดิฉันให้อีกอันนึงแล้วกันนะคะโอ้กอดนะคะฝากความคิดของฉันเอาไว้เผื่อวันไหนเธอฝากความคิดถึงของฉันเอาไว้เผื่อวันไหนเธอผ่านมานะคะ เคยมีใครคนหนึ่งนะคะที่ดูแลอยู่ตรงนี้แสดงว่า กองที่2นะคะถ้าคุณไม่หลบเลี่ยงพลังงานแห่งความจริงนะคะคือจบแล้วนะคะ โอเค งั้นไปเจอกันกองที่3เลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกนะคะขวดสีเหลืองใสนะคะหรือกองที่3นะคะ อ่ะ มาดูว่าพลังงานกองที่3เป็นยังไงนะคะวิกกี้จะไม่เป็นคนบอกธาตุไม่บอกอะไรทั้งสิ้นคุณเปิดได้กองไหนและพลังงานตรงกับคุณคุณก็คือใช่นะคะ จริงๆอาจจะบอกธาตุได้แต่ฉันจะบอกแค่ธาตุเดียวเพราะการที่บอกธาตุลมบ้างไฟบ้างดินบ้างน้ำบ้างคุณรู้ไหมคะแค่4ธาตุนี้ก็ปาเข้าไป12ราศีครบแล้วดิฉันไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะดิฉันคิดว่าแบบนั้นไม่ถูกต้องสำหรับดิฉันนะ ฉันว่าการบอกธาตุบอกราศีเนี่ยมันไม่ถูกต้องเพราะบางคนไม่รู้จักลัคนาราศีของตัวเองเลยว่ามันไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นดิฉันขอไม่ทำในจุดนี้นะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะต้องขอโทษที่ไม่เหมือนคนอื่น อ่ะมาดูว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงกองที่3ค่ะ The Hierophant นะคะAce of Pentacles ค่ะ Tower Three of Wands นะคะ King of Cups Ace of Cups นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ของคำว่า perfect นะคะ perfectionist นะคะ เป็นการต้องการความเป๊ะความ ไปต่อนะคะ แล้วดิฉันคิดว่าอันเนี้ยคอมมิตกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ในเมื่อ มันยังไม่สมบูรณ์ มันยังไปต่อไม่ได้ ที่บ้านไม่ยอมรับ ครอบครัวไม่เห็นด้วยนะคะ หรืออะไรก็ตาม ก็ยอมที่จะตัดจบตัดความรู้สึกนี้นะคะ แล้วก็ เดินทางไปต่อนะคะ ไปสามารถไปต่อข้างหน้าได้นะคะ ไม่ได้ผูกติดอยู่ตรงนี้ คือเขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าคุณไปชอบไปแอบรักเป็นแฟนกัน คือเขาคิดว่าอันนี้ว่าเราอยู่คนละจังหวัดกัน เราอยู่ไกลกันนะคะ เราไม่น่าจะได้เจอกันบ่อย งั้นความสัมพันธ์เราก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ งั้นเราขอเบรกมันไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่ ในวันที่มันดีขึ้น หรือถ้าเกิดว่าอีก3ปีข้างหน้า อีก3ปีข้างหน้าเรายังอยู่ด้วยกัน เรายังติดต่อกันได้ เรายังรักกันอยู่ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอีก3เดือนข้างหน้า พักไปก่อน พักเบรกไปก่อนนะคะ แล้วความรู้สึกของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เบรกแล้วคะ หลังจากที่เบรก หลังจากที่ทิ้งไป ดูสิ ดูสิ สองสำรับนี้ได้มาเหมือนกันเลยนะคะ หลังจากที่เบรกที่ทิ้งไป เขารู้สึกยังไงบ้าง เขารู้สึกว่าเขาต้องไปขวนขวายไปใส่ใจกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ จริงๆงานการเขาไม่ได้ยุ่งอะไรมากนะ ดิฉันบอกเลยว่าเขาเป็นคนล่ำซำอยู่แล้ว หรือว่าเขาทำอะไรที่มันชำนาญอยู่แล้วทุกวันทุกวัน เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่า ความเครียดความกังวลมันอยู่ในหัวของเขาเหลือเกิน เขาเหมือนคนแบบอารมณ์ไม่ดีอยู่ตลอดเวลา แล้วก็หงุดหงิดนะคะ อ๋ออีกแล้วนะคะ แต่เขาก็เลือกที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารอกันได้นะคะ สามารถรอกันได้อะไรก็ตามนะคะ เขาก็ ไม่ คือเขาหลอกตัวเองไหม ก็คือคุณเป็นแค่บางจุดในความคิดของเขาที่เขาจะคิดถึงคุณเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขามีหน้าที่ความรับผิดชอบ เขามองไปทางอื่น เขาทำไม่สนใจนะคะ เฮ้ย กองที่3คนรักของชาวกองที่3เราจะตัดจบกันแบบไร้เยื่อใยขนาดนี้ คุณมีคนอื่นหรือเปล่า คุณมีคนอื่นหรือเปล่าคะ คุณมีคนอื่นเป็น คนอื่นหรือเปล่า อ่ะ คุณอยากเปลี่ยน เขาอยากเปลี่ยนเหรอ เขาอยากเปลี่ยนเหรอ เขายื้อแล้ว มันไม่ไหวจริงๆนะคะ เขาอยากเปลี่ยน เขายื้อแล้วนะคะ เขาต้องทำตาม ความสำเร็จหรือต้องไปข้างหน้าแล้ว เขาเคยยื้อแล้ว เคยแล้วนะคะ แต่ในเมื่อมันอยู่ในสังคมเดิมๆ อยู่ในชีวิตเดิมๆ หรือว่าเขาต้องไปทำงานที่อื่น ไปเรียนต่อ มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสำเร็จนะคะ ฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะ เปลี่ยนไปนะคะ แล้วมันจะเจ็บแบบนี้เลยเหรอคะท่านผู้ชมแล้วมันจะเจ็บปวดแบบนี้ไหมคะ ไพ่ออราเคิลห้ามตอบเลยค่ะ แล้วมันจะเจ็บปวดแบบนี้เหรอคะมันจะไม่มีการมาง้อกันหรือว่ามาคบกันอีกรอบเป็นไปได้ไหมคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าพลังงานลบนะคะแต่ว่าไม่อยากรับไว้ไม่เป็นไรค่ะไปฟังพลังงานบวกแล้วก็ออกไปได้เลยนะคะต้องขอโทษแต่ถ้าเกิดพลังงานบวกแต่มันไม่ใช่ความจริงต่อให้คุณกอดมันไว้ 2-3 วันข้างหน้าคุณก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่ความจริงนะคะมันชื่นใจได้แป๊บๆนะคะอย่างไรก็ตามให้คุณพิจารณาจากใจของคุณเองนะคะอ่ะมาดูสิคะว่าเขาจะมาง้อไหมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะความรักที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ไม่ได้ให้ความสุขกันอยู่แล้วนะคะเรียกง่ายๆว่า มันมีเรื่องร้อนอกร้อนใจกันมาตลอดเลยนะคะ เขาต้องการที่จะสงบสงบไปทำงานไปหาเป้าหมายแสดงว่าความรักที่ผ่านมาเนี่ยไปหาความรักครั้งใหม่ไปหาอะไรใหม่ๆที่ผ่านมาเขาหลงคุณเขารู้คุณอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจ เป็นคนที่แบบ ไม่ฟังทำงานไม่เป็นแบบอะไรก็ตามที่เขาพยายามให้ยื่นข้อเสนอให้คุณปรับปรุงตัวคุณไม่ปรับปรุงเลยอะนะคะเฮ้ยมาง้อหน่อยไหมคะ เขามองไปเจอคนอื่นแล้วนะคะมองไปหาคนอื่นเขารู้ว่าคุณเศร้านะคะเขารู้ว่าคุณเขาทำคุณเสียใจนะคะ แล้วเขาก็ทุกข์ใจเหมือนกัน นะคะแล้วเขาจะกลับมาไหม เขาเป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวของคุณถูกไหมคะแต่ยังไง ที่ผ่านมาเขาเหมือนเขารู้สึกว่าการที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยนะคะเหมือนกับว่า มันเป็นสิ่งความหลงมันเป็นอะไร เสน่หามันเป็นอะไรที่คุณมัดไว้โอเคใช่แต่เขาพยายามปลิดมันออกจริงๆและสุดท้ายเขาก็แบบทำได้นะคะอ่ะ มาดูกันว่าเขาฝากเพลงอะไรมาให้เรานะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณจะอยู่ต่อไปได้ยังไงที่ไม่มีเขานะคะ มาดูกันว่าเฮียคนนี้ฝากเพลงอะไรให้นะคะ เฮียฝากเพลงนี้มาให้เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะขอโทษนะคะ แป๊บ มาดูกันว่าชายหนุ่มหรือหญิงสาวคนนี้มาฝากเพลงอะไรให้นะคะโอ้ย sorry เอาตกมาก็เลือกอันนี้แล้วกันนะคะ อ่ะ เขาบอกว่ารักอ่ะไม่ต้องการเวลานะคะ ขอบคุณที่เธอเข้ามาในชีวิตนะคะ อ่ะจริงๆก็อาจจะมีในเรื่องของว่า ขอบคุณนะที่เข้ามาครั้งหนึ่งในชีวิตก็เคยได้รักกันอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะเธอไม่ยอมปล่อยหรือฉันไม่ยอมไปมันจบไปแล้วนะ โอเค แต่ก็ยังคิดถึงรอยยิ้มของเธออยู่นะ อ่ะมาดูว่าหญิงสาวหรือชายหนุ่มที่เลือกกองนี้นะคะในเมื่อปิดจบแล้วมันไม่ค่อยน่ารักดูจะไม่ได้มางงมาง้ออะไรกันเหมือนกองที่1และ2เลยนะคะมาดูซิว่าเธอคุณเนี่ย จะอยู่ต่อไปได้ไหม ขอเปิดให้สักนิดนึงนะคะเพื่อจะได้แบบมีกำลังใจ อยู่ต่อไปยังไงมีคนใหม่หรือยัง นะคะนานหรือยัง คนนี้โหดร้ายไหมก็ไม่ได้ใจร้ายนะแต่ว่าเขาแบบไง เขามองถึงอนาคตมองถึงความเป็นไปได้นะคะ ใบแรกนะคะ ปึ๊บ หลังจากเลิกรากันแล้วนะคะ มีตัวเลือกไหมก็เป็นคนมีเสน่ห์อยู่นะคะมีคนรักเก่านะคะมี อะไรที่เข้ามานะคะแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะคะยังอยากเป็นเพื่อนไม่อะไรอยู่นะคะมีรักซ้อนอยู่แล้วหรือเปล่ามีคนมาดามใจอยู่แล้วหรือเปล่ามีคนมารออยู่แล้วนะ กลัวเจ็บตอนนี้อาจจะเป็นกลัวเรื่องความรักกลัวรักไปนะคะเรื่องของการงานการเงินเป็นยังไงนะคะ โอเคมีโอกาสที่หยิบยื่นให้นะคะเรื่องของการงานนะคะโอเคไม่ลำบากอยู่แล้วนะคะเพราะคุณเป็นคนมีความสามารถโอเคงั้นไพ่กองที่3วิกกี้ขอตัดจบแค่นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ